ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 สถานที่ท่องเที่ยวในไทยที่ติดอันดับโลกนะฮะ 1. น้ำตกทีลอซูจังหวัดตาก น้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกที่มีความสูงประมาณ 300 เมตร กลายเป็นน้ำตกที่โด่งดังและนักท่องเที่ยวอยากไปกันมากที่สุด ใครๆก็อยากไปน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ใครที่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันถึงสวยงามและยิ่งใหญ่ของน้ำตกทีลอซู น้ำตกทีลอซูได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 6 น้ำตกที่สวยที่สุดในโลก และเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 6 ของเอเชีย 2. อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก อุทยานพระพิฆเนศเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพิฆเนศปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีหน้าตักกว้าง 9 เมตร สูง 15 เมตร และได้รับการยกย่องจากเลขาธิการศาสนสัมพันธ์ฮินดูโลกว่า เป็นพระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่พบมา ใครที่ชอบทำบุญหรืออยากขอพรกับองค์พระพิฆเนศ ที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่เราสามารถขอพรได้ ทางอุทยานได้จัดสถานที่ไว้สำหรับการกราบไหว้บูชาไหว้องค์พระพิฆเนศประจำวันเกิดของตนเอง และยังเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ได้อีกด้วย 3 วัดไตรมิตรวิทยารามมาวรวิหารกรุงเทพมหานคร มีชื่อเสียงจากการค้นพบพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตร หรือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีผู้คนอยากมาอย่างหนาแน่นคือวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร สถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยที่นี้มีความงดงามอย่างมาก ไม่ว่าจะมองจากด้านนอกบริเวณวัดที่มีความโดดเด่นของอุโบสถ ที่มีลักษณะเป็นสีขาวสง่าหรือเข้าชมความงดงามของหลวงพ่อทองคำมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล 4. หาดถ้ำพะนางจังหวัดกระบี่ หาดถ้ำพะนางที่นี่คือหนึ่งในไฮไลท์แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของกระบี่ เป็นชายหาดที่สวยงามของจังหวัดกระบี่ มีวิวภูเขาหินปูนและหน้าผา เดินไปสุดทางจะเจอกับถ้ำที่รายล้อมด้วยทรายขาวและน้ำทะเลใส ช่วงกลางวันจึงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีทุกช่วงฤดูกาล 5. หาดไร่เลจังหวัดกระบี่ เป็นหาดทรายสีขาวละเอียดน้ำทะเลใส หาดไร่เลเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมปีนหน้าผา มีทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นอีกหนึ่งหาดที่ชาวต่างชาติชอบมาและคนไทยไม่ควรพลาด 6. ตู้ไปรษณีย์ยักษ์จังหวัดยะลา ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่อำเภอเบตง ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี้ ปัจจุบันมี2ตู้ที่สำคัญใช้งานได้จริง และปัจจุบันก็ยังใช้งานอยู่ ตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาใจกลางเมืองเบตง มีผู้คนเข้ามาถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก 7 ถนนข้าวสารกรุงเทพมหานคร เว็บไซต์ท่องเที่ยวระดับโลก ได้จัดให้ถนนข้าวสารเป็นถนนชื่อดังอันดับ 5 ของโลก เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของกรุงเทพ ที่ชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน 8 พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม พระเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นเจดีย์ทรงลังการูประฆังคว่ำลังกา สูงจากพื้นดินถึงยอด 120.45 เมตร เมื่อมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดนครปฐม สถานที่ที่ไม่ควรพลาดคือพระปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐม ชาวต่างชาติมาเป็นจำนวนมาก มีชาวพุทธเดินทางมากันตลอด หากเดินทางมาเที่ยวจังหวัดนครปฐม ก็อย่าลืมมาสักการะพระองค์พระปฐมเจดีย์กันนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล 9 เกาะราชาจังหวัดภูเก็ต หนึ่งในหมู่เกาะทะเลอันดามัน จัดให้เป็นหมู่เกาะที่สวยเป็นอันดับ 10 ของโลก เป็นเกาะที่มีหาดทรายขาว และน้ำทะเลใสสะอาด ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต โดยนักท่องเที่ยวนิยมไปดำน้ำแบบ one day trip 10 พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมพัทยาจังหวัดชลบุรี พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมพัทยาจังหวัดชลบุรี ประติมาสถาปัตย์ไม้แกะสลักที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าของโลก สถานที่ซึ่งถ่ายทอดองค์ความรู้ในขั้นตอน และกระบวนการสร้างปราสาทไม้แกะสลักตั้งแต่เริ่มต้น จนกลายเป็นมหาปราสาทสุดอลังการ และงดงาม ปราสาทสัจธรรม เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต บอกเล่าเรื่องราว และถ่ายทอดข้อคิด คุณธรรมในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ผ่านงานศิลปะไม้แกะสลักตามคติโบราณจากปราชญ์ในอดีต ผสมผสานภูมิปัญญาในปรัชญาของชาวสยามและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นำอดีตกลับสู่มวลมนุษยชาติ เพื่อสร้าง สันติสุขในการอยู่ร่วมกันดังเจตนารมณ์ที่ว่านำสันติสุขสู่โลก โดยใช้ศิลปะเป็นสื่อ ก็ขอจบคลิป 10 สถานที่ท่องเที่ยวในไทยที่ติดอันดับโลกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ